สวัสดีค่ะ เบลค่ะ สุพัชยาบุญยสุขานนท์นะคะ หรือว่าเบล ไชน่าดอลล์ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนเป็นศิลปินเราก็จะขับรถยนต์ซีดานปกติค่ะ แต่พอวันนี้ก็มีบทบาทเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นคุณครูด้วย เวลาเราไปทำงานเนี่ย เราก็จะเริ่มมีของเยอะขึ้น หรือเราไปส่งลูกเรา เวลาเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะไปกี่วันนะ หรือไปแค่แบบวันเดียว สัมภาระก็จะเหมือนย้ายบ้านนะคะ
คนนี้ใส่น้ำกันนะ
อย่างเบาะด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นลูกๆมาด้วยก็จะสามารถแบบเหมือนเอนได้สองระดับ ทำให้เอ่อลูกนอนหลับได้สบายมากขึ้น
บอกก็นิ่มเหมือนแก้มเลย
ลูกๆก็จะแบบไปรถมามีไปรถมามี <laughs> เวลาเราจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยมองที่กระจกได้เลยแล้วเราจะรู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่า เราสามารถเปลี่ยนเลนได้หรือเปล่า กล้องมองหลังเนี่ยชีวิตเปลี่ยน <laughs> กล้องมันจะเห็นกว้างและก็สว่าง เราจะออกรถตอนกลางคืนเราก็เฮ้ยมันมืดมาก แต่พอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บโอ้โหกล้องข้างหลังแบบสว่างเหมือนเปิดไฟเลยแม้กระทั่งจอดอยู่นะคะ แล้วเราจะถอยออกมันก็เตือนก่อนแล้วอะใครวิ่งตัดหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้ก่อนเราก็จะไม่ไม่ถอยออกไป ซึ่งรู้สึกว่าเออมันช่วยให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจขึ้นมากๆอะค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนินจาครับ
ชื่ออะไรคะ นานะค่ะ
นานะค่ะ
สวัสดีครับ แล้วผมนนท์พัทธินะครับ โดยอาชีพปกติเนี่ยก็ทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับยานยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกดีมากเลยที่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์ไฮบริดไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งสมรรถนะช่วงล่างเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของเราเวลาเราจะออกตัวเราจะเร่งแซงกดปุ๊บมันก็พาเราแซงได้ดังใจเลย ผู้ชายแมนๆอย่างพวกเราเนี่ยเอาไปลองขับเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ผมว่าถือเป็นอีกหนึ่งในจุดเด่นของรถคันนี้เลย เงินทอนจากค่าน้ำมันเก็บไปไว้ซื้อขนมให้ลูกๆเดือนหนึ่งเป็นหลักพันเลยครับ
เต็มสิบใช่ไหมคะ เอาเกินสิบไปเลยแล้วกันค่ะ ก็ก็มั่นใจแล้วก็คือพึงพอใจมากในเรื่องของความปลอดภัย ความสะดวกสบายแล้วกว้างขวาง เย้ คันโปรดของใคร
โอ้โหสองคนเลย